สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่นสี่ประตูค่ะ เป็นรุ่น Next Gen Wildtrak นะคะ ราคาตัวรถเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ แต่งหล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Next Gen Wildtrak นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็น Ford นะคะ เป็นสีดำตัดขาวนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คาดหน้านะคะอ่าใหญ่ออกมาสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาที่กันชนด้านล่างค่ะ กันชนด้านล่างเป็นสองสี two-tone นั่นเองนะคะ ปกติแล้วจะมาจากโรงงานอยู่แล้วก็คือสีนี้นั่นเอง สีเทากาไฟนะคะ สลับกันกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ แล้วก็มีตัวลากจูงด้านล่างนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกันกระแทกด้วยค่ะ ซูมให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ กันกระแทกด้านล่างเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยดีไซน์ออกมาสวยมากๆเลยนะคะ อ่านะคะ แล้วก็มาต่อกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ไฟนะคะ ครอบไฟหน้าแอนก็ครอบให้นะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็มีคำว่า Ranger เล็กๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ไฟของเขาเราเป็นไฟตัว C เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้ว ตอนกลางคืนจะสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านบนค่ะ ใส่สติกเกอร์เป็นคำว่า Ford นะคะ เป็นสีแดงตัดดำและตัวภาษาภาษา Ford ก็จะเป็นสีขาวค่ะ สวยมากๆเลยเข้ากับกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะยก สอง นิ้วเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนปีกนกนะคะถ้าสมมุติว่าเรายก สาม ขึ้นไปอ่ะถึงจะเปลี่ยนปีกนกนะคะ ลูกค้าค่ะ มาดูซีรีส์ยางและแม็กกันค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองเจ็ดห้าทับหกสิบ นะคะ อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นลายดำขีดแดงนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยจ้ายางใหญ่ ๆ นะคะ ยางแบบพร้อมลุยนั่นเองนะคะ มาที่อ่าเขาเรียกอะไรแก้มข้าง แก้มข้างนะคะ จะมีคำว่าเทอร์โบนะคะ ดีไซน์ออกมาใหม่สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกข้างค่ะ เวลาเราปลดล็อกนะคะ อ่า เวลาเราปลดล็อกนะคะ กระจกก็จะเปิดเข้ามา แต่ถ้าเราล็อกนะคะ กระจกก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ และมีไฟเลี้ยวมาพร้อมเลยนะคะ ตรงกระจกด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลย ประตูมือจับของเขานะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็กันสาดนะคะแอนใส่เพิ่มเติมให้ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้วเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาที่สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ซึ่งลูกค้าเป็นคนเลือกลายสติกเกอร์เองนะคะ เป็นคำว่า Ranger เป็นสีเทานั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกแบบได้ดีมากๆ คือแบบเรียบหรูดูดี <laughs> สไตล์แอนต้องเรียบหรูดูดีนั่นเองนะคะ ส่วนบันไดข้างค่ะทำมาใหม่ดีไซน์มาใหม่นะคะ ตัดกันกับสีบรอนซ์เงินนะคะ พรีเมียมมากๆเลยนะคะ Roll bar ด้านหลังค่ะ ก็ยังมีมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกันกับสีบรอนซ์แต่ว่าตรงนี้จะจับได้นะคะ สามารถเหยียบตรงนี้แล้วก็เขาเรียกว่าที่ที่เหยียบเท้านะคะ แล้วก็จับแล้วก็ขึ้นหยิบของได้เลยนะคะ ตรงนี้มาใหม่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับลูกค้าผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายไฟ แอล อี ดี นะคะ ขับกลางคืนจะเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะอ่ากลางคืนจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ คือวิ่งกลางคืนนี่ส่องสว่างมากๆเลยนะคะ และยังมีไฟเบรกดวงที่สามเหมือนเดิม แต่ว่าจะอยู่ที่ฝาท้ายกระบะนั่นเองค่ะ แล้วก็ดีไซน์ฝาท้ายกระบะดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ และมีกล้องถอยหลังนะคะ อยู่ตรงฝั่งที่โลโก้ Ford นั่นเองนะคะ กันชนท้ายค่ะทำใหม่ดีไซน์ใหม่เหมือนกันนั่นเองนะคะทำมาออกมาได้ดีสวยดูดีมากๆเลยนะคะ รับรองว่าทนทานแน่นอนนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดให้เรียบร้อยเลยนะคะ มาดูตรงนี้แอนนิดนึงค่ะ ตรงฝาท้ายอะนะแอนแอนเปิดให้ดูนะคะ เวลาเราเปิดฝาท้ายนะคะ อาจจะมีตัวนี้ล็อกอาจจะเป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงกระบะเนี่ยจะใหญ่กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ใหญ่มากๆสามารถวางพาเลทได้นอนได้เลยนะคะ แล้วมีตัวนี้ด้วย เนี่ยเอาไว้ล็อกล็อกไม้นะคะ แล้วก็สามารถตัดได้ด้วยนะคะ เหมือนดีไซน์ออกมาแนวอเมริกา เดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะเริ่มจากด้านหลังก่อนไหม เบาะหลังนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีแอร์หลังมาแล้วด้วยนะคะ ทั้งทั้งสองสองเขาเรียกว่าสองฝั่งของคนนั่งของผู้โดยสารนั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มเหมือนเดิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะมาที่ภายในค่ะ เริ่มจากเบาะเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ยังคงเดินด้ายด้วยสีส้มเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะคะ มี push start มาให้นะคะ แล้วก็ปรับระบบไฟยังอยู่ยังมีเหมือนเดิมแต่ดีไซน์ออกมาใหม่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะมีอ่า cruise control แล้วก็วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้ด้วย และสั่งงานเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะคะ จอฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นจอ สิบ นิ้ว ส่วนคอนโซลด้านกลางจะเป็นจอ สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะคะ และมีแป้นชาร์จนะคะ ของโทรศัพท์อยู่ด้านคอนโซลด้านกลางนะคะให้ด้วยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์เป็น หก สปีด อ่า เกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเบรก เบรกมือ เบรกออโต้แบบเบรกไฟฟ้านั่นเองนะคะ ระบบออปชันเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งปัดน้ำฝนออโต้และก็ไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ อยากทดลองขับมาหาแอนที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะคะ สนใจนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ